หลังจากเดินหน้าสร้างการรับรู้ในแบรนด์ขององค์กร และปรับเปลี่ยนการเรียกชื่อใหม่ โดยใช้คำว่า PEA มาสื่อถึงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จนถึงวันนี้จะครบ 1 ปีแล้ว และเพื่อเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของพนักงาน ในเรื่องของการส่งเสริมแบรนด์ PEA ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น PEA จึงได้จัดกิจกรรม 5 มหัศจรรย์คนพัน PEA เพื่อเฟ้นหาสุดยอดคนพัน PEA บุคคลคุณภาพขององค์กรที่ทุกคนเชื่อว่ามีอยู่จริงในพ.ศ.นี้
คนพัน PEA ของเราเนี่ยก็จะเป็นคนรุ่นใหม่ สามารถคิดทำแล้วก็พัฒนาตัวเอง แล้วก็พัฒนาองค์กรค่ะ
คนพัน PEA ก็จะเป็นคนที่มุ่งทำงานเพื่อองค์กร สามารถนำความคิดใหม่ๆผสานกับความคิดเก่าๆและเอานำมาประยุกต์ใช้งานด้วยกันได้ครับ
ค่ะคนที่ได้รับคัดเลือก5มหัศจรรย์คนพัน PEA นะคะก็จะต้องเป็นคนที่เจ๋งแจ๋วสุดยอดแล้วก็ จะนำความรู้ที่ได้นะคะไปพัฒนาองค์กรของเราได้ค่ะ
กิจกรรม 5 มหัศจรรย์คนพัน PEA เป็นการเฟ้นหาพนักงานที่มีความพิเศษแตกต่างกันไปใน 5 คุณลักษณะได้แก่ นักช่วย นักสร้าง นักซ่อม นักคิด และนักเติม โดยเปิดโอกาสให้พนักงาน PEA ส่งเรื่องราวความมหัศจรรย์ของคนที่ชื่นชอบเข้ามาร่วมคัดเลือก จนปิดรับไปในวันที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมาปรากฏว่ามีพนักงาน PEA จากทั่วประเทศไม่แบ่งเขต แบ่งภาค แบ่งค่าย ส่งเรื่องราวสุดยอดมหัศจรรย์คนพัน PEA เข้ามาถึง 75 เรื่อง หลังจากผ่านการกลั่นกรองของคณะกรรมการที่มีทั้งผู้บริหาร PEA และผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอกอย่างเข้มข้น ในที่สุดก็ได้ 5 มหัศจรรย์คนพัน PEA ประกอบด้วย PEA นักสร้างที่เหลือเชื่อ นายประดลบุตรน้ำเพชร หัวหน้าแผนกวิศวกรรมและความปลอดภัย ฝ่ายปฏิบัติการเครือข่าย PEA เขต 2 ภาคเหนือ จังหวัดพิษณุโลก PEA นักช่วยที่มหัศจรรย์ นายวีระพรหมมาศ พนักงานช่างระดับ 7 การไฟฟ้าสาขาย่อยอำเภอลานสกา PEA เขต 2 ภาคใต้ จังหวัดนครศรีธรรมราช PEA นักซ่อมที่เหนือจินตนาการ นายคันชิตดาราจิต พนักงานช่างระดับ 7 แผนกอุปกรณ์ป้องกันและรีเลย์ ฝ่ายปฏิบัติการเครือข่าย PEA เขต 2 ภาคใต้ จังหวัดนครศรีธรรมราช PEA นักคิดที่ล้ำสุดบรรยาย นายอนุสรณ์จวนงาม วิศวกรระดับ 6 แผนกก่อสร้างและงานโยธา PEA เขต 1 ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี และ PEA นักเติมที่ช่วยให้โลกนี้สมบูรณ์แบบกว่าเดิม นายจิรวัฒน์นันทวรเวชผู้จัดการการไฟฟ้าสาขาย่อยอำเภอพลับพลาชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ขอเชิญชวนพนักงาน PEA มาฟังแนวคิดแรงบันดาลใจ และสิ่งที่ทำให้คนเหล่านี้มีความมหัศจรรย์ ทุกเรื่องราวของ 5 มหัศจรรย์คนพัน PEA จะได้รับการเปิดเผยในวันที่ 17 ตุลาคมนี้ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ณ ห้องอเนกประสงค์ชั้น 6 อาคาร LED พร้อมถ่ายทอดสดๆ ผ่าน PEA Channel มาร่วมส่งกำลังใจและเป็นสักขีพยานในการโหวตเพื่อเฟ้นหาสุดยอดมหัศจรรย์คนพัน PEA คนพิเศษขององค์กรเพียงหนึ่งเดียวที่จะครองรางวัล Best of the Best อย่าพลาดโอกาสการเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของ PEA PEA Light for Life ใส่ใจทุกชีวิต